ถ่ายคลิปแกเปิดกล้อง
สวัสดีค่ะ
คิงคือ เอาเอาละตีใส่กล้องจะใส่
เป็นบ่มีแห้งจักหน่อยทอดบ้าน ตอนนี้ก็ฮอดบ้านน้องฟิล์มแล้วนะ
กูสียางว่าไม่บ่เนี่ย
ว่า เขาเจ้าอันลงคลิป เขาเจ้าอันอันถ่าย
สียางว่าไม่
บ่ต้อง
จนลง
อยู่บ่
มายางดอกเฮ็ดเร็วๆไป
คลิปเบิดซุคนแล้ว
ทื่อๆอยู่เนาะ
เลย
บอจ้ะ
เออ
ได้เดียวในห้องน้ำมันเครื่องไปเห็นน้ำอุ่นเราขายมันไปซื้อแต่บางอุ่นเครื่องนี่แหละ
เขาเจ้าอันถ่ายคลิปจนว่าลงหมดซุคนแล้วเจ้าของว่าแต่ขึ้นคลิป บ่แม่นหยังดอก
อ่ะเครื่อง
ลงรถมาแล้ว
กล้องหน้าก็มีคือบ่เอากล้องหน้า
บ
ไทยเครื่องนี้กู
่ ข้อยสิถ่ายกล้องหลังอยู่หั้นนะ มันขี้คร้านตัดคลิป
เออว่ะคิดพ่อเนาะ
พอของน้ำมัน
แหม
อือสิเป็นหยัง
เปลี่ยนสีมันก็เลยบอกเอา
อ้าย
ขอบคุณ
อย่าง
ก็ตัดอยู่เดะล่ะ
ค่ะ
เอาไปซื้อมานั่นไง
เออ
บ่ได้ถ่ายนำหมู่ลงมาปวดเหี่ยวแรงเทิงหอบของ
มือที่บ่ได้นอนน่ะมือที่เป็นประเด็นนั่น มือดังกล่าว
ฟ้าวแล่นเข้า
อืม
ปลาดมาก
ห้องน้ำวางของก็สิบ่ทัน
อืม
อย่าเปรียบว่าปวดเหี่ยวแรงบ่แคทสิถ่ายคลิปอันนี้ก็บ่ได้ถ่าย
เบอร์ได้หอยคลิป อันคลิปเต็มโบ
บ่เมมเต็ม
กูดูกูซื้อขากล่องมาฝาก
ลบออกก็
อืม เมมเต็ม
มันเป็นของสีเสียมันถือถือมาใส่สีถือ
หนูจอดซื้ออยู่ไส
ร้านจ๋า
ที่ร้านข้าวมันไก่อยู่สตึก
เขาจะแบบแสบมาก
ซูมเข้าไป
มีทุกอย่างเลยว่ะขนมหวานก็มี
ซูมเข้าไป
ปื๊ด อันนี้เขามันไก่
อร่อย ข้าวมันไก่อร่อยมาก
กินอันสลัด
กินแล้วไง
สลัดโล
สลัดโลกแซ่บ
อันนี้
กินอันนี้มาปองหนึ่งกินอัน อันนี้มาอันหนึ่ง
แต่ว่าวันนี้เป็นวันที่รอคอยมาก
ฟรี แล้วก็ขนมไทยอีก
ๆเลย
วันนี้ที่รอคอยบ่
ไม่
วันนี้ที่รอ
ของอร่อยมากนี่
แล้ว
คอย
อันนี้แบบ
อันนี้คือขายอยู่ร้านเดียวกัน
เพราะว่า
ว่า
ใช่นี่มั้ง
เอา
เฮ้ย
บ่ได้กินนั่นล่ะรอคอยโดนหลายจั่งซั้นล่ะ
สลัด สลัดโลแซ่บ
มีคนอยากกินด้วยหรือเปล่า
เนี่ยสลัดโลแบบแซ่บน้ำจิ้มแบบแซ่บ
บ่เด้ออ้ายบ่ได้อยากกินนำเด้อ
ขนมอันนี้ก็อร่อยผมกินค่อยนอน
อะอยากกินน้ำหนูเป็นบอซื้อ
บ่บ่แม่น
แต่ว่าไอแล้ว
ให้ก่อนก็ได้
เงียม
เป็นวันนี้ที่รอคอย เพราะว่าแม่แก้วส่งของมาไว้ให้ที่บ้านน้องฟิล์มเยอะมาก
อืม
แต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นอะไรบ้าง
อืม
อ๋อ
มาอ่านเข้าไปเบิง
อ๋อ นี่บอกที่นี่บอก
ไป
อุ้ยอย่าฝ่าแม่
ที่ว่าไปแก้กล้องปริศนาบ่
อะ ไปไปเบิ่งไปแกะกล่องปริศนา
มา
คือให้น้องเลยด้วยจ้ะ
จ้า
จะซูนหรอ
ดูเยตอนนี้ตัวไอ้เปียวเนี่ยเอาโทรศัพท์คอยมาถ่ายไปอ่าย
ไปเบิ้งลบออกเยอะมากแล้วนะ
นั่นน่ะไปเอาอันอัน
มันเหมือนเดิม
แล้วไปเอา
เอาไอโฟนที่หา
ในบ้านอยู่ตึมๆ
ของน้องมา
มาถ่าย
มันไปทายที่หลัง
เอาโทรศัพท์มาถ่าย
เอาสิบหาโปรแม็กไปทายเลยไป
โอ้ยมันโหลดอยู่นะ
โอ้
มันโหลดอยู่
บ่โหลดบ่โหลดไปเลย
สร้างการให้เครดิต
เออเลิศ
นี่
เอาเอาซิหาโปรแม็ก
เลิศเลิศเลิศ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่
ไปทาย
เอาเดี๋ยว จะมีเรื่องยังไงบัดทีนี้
ไม่อันนี้มันเอามาโหลดเครื่องนี้แล้วไม่เกี่ยวกับนี้
เอาเด้งมาแม่มานี่เด้ง
มา มาไล่เต็มข้ออยู่ซื้อเลยเมื่อคืนนี้
เออ
อืม
ว่าสิซื้อปีใหม่ตอนเคยซื้อปีใหม่
อ่า
ซื้อหยังก่อนสิบห้า Pro Max
เอากูไทยอีกคลิปหนึ่งเลยเด้อ
แม่น
ไทเทเนียมหรือ เปล่า
Pro Max บ่
นี่สีไทเทเนียม
จัดการที่ละ
แต่มันคือหมูตัวน่ะ
เอาของของพี่บอกก็ไทเทเนียมป่ะ
บ่นี่เอานี่นี่นี่เบิ่ง
แมน
เบิ้งกินแตละตัวน่ะ
เจ้าต้องเบิ่งแนวนี้คือ
นี่แหละมันมันเหลือตัวทีใส่บ่
ไปตั้งค่ากล้องให้อีจังมันคือว่าชัดอยู่เลยวะกล้องมันเป็น
ไปแค่สิกินสิกินจักเสียแล้วแคท
เอาบ่ทันแล้ว
มันมาเร็วเดี๋ยวเขาสิมาเก็บตกอยู่
เราจะไปเปิดกล่องก่อนอยู่
เออมันมัน
ใส่ไปเปิดเบิ่งลูกกล้องมันเป็นอย่าง
เขาสิไปเปิดกล้องปริศนาอยู่นี่
เดี๋ยวฟ้าวมันกำลังอัปเดตอยู่
อยาก นำเสนอ
ไปแล้วไปนี่
มันเหลืออยู่อัน
มาเราได้นี่
เอา
สามเปอร์เซ็นต์
มาแม่
มาแม่
แอปที่ไม่ได้ใช้เอาออกเลยใช้งานจะประหยัดพื้นที่ไปอีกสาม
เอามาเปิดข้างนอกมันจังนี่
อยู่ข้างนอกเหรอ
มันจังสว่างแมน
มามาเอามาเอามาคนออกมา
ลูกค้า ร้อยกว่ากิก
สาว
มันค่อยแจ้ง
โอ้บอนี่
สั่งมาไว้แต่เฮียนเดี๋ยวของเนาะ
เครดิต
คุณแม่เพิ่นก็จัดเต็มแห้งค่ะ
เอาน้องที่เปิดกล้องปริศนามาแหม
น้องว่าลงจากทัวร์ให้มันได้ใช้ว่าซั่นใจใจยี่หลีค่ะอันนี้คือหยัง
เออ
ใส่เอาออกไปข้างนอกเบิ่ง
โอ้ย มันบ่คนจี
หนูกำลังหาว่าถุงใด
มันบ่ได้ใส่ลูก
เอาใดใส่อันนี้สร้างเอง อันนี้ถุงนี้สร้างเอง
แค่มาดาบเปิดไว้นั่น
ถุงนี้ไม่สร้างเองไม่สร้าง
อัน AIS บ่มีคลื่นอยู่นี่
ได้ได้ลูกซื่อ
ไม่สร้าง
แม่นของพี่บอกก็เฮ็ดบ่ได้
ได้ได้ลูก
AIS นะ
สมวันทุกคอกับอัน
เราไม่เจอประมาณสองอาทิตย์นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันแค่
มา
เอเอ็นมันทุกคนบ่บ่คนละอย่างบ่
คลิปนี้แล้วเดี๋ยวพี่จะเปิด Wi-Fi ให้
บอมันต้องอันอันทุก
ทางเอ็ดเป็ดลง
นางลงเลยจ้ะ นี่
เยแชทเปิดกล่อง
ครับพี่น้องสื่อมวลชนหลายหลายหลายช่องแห้งครับ
อือ มือตัวนี้คือซื้อม้วนส้นละเอาไปซื้อม้วนส้นได้
ทาดา มาแล้ว
แท้แด
แจกจ่องนะจ๊ะ
ค่ะ
แต่ว่าช่องเจเปียวเนี่ยคนเบิ่งดีเลยช่องแค่
ริบริบสติก
พี่แก้วได้เนียนบ่นี่พี่แก้วส่งมาเตะ
ใช่ค่ะ
บ่เอินแม่ได้เอินพี่
ลิปสลิกตุกโอ้
เขาเปิดเปิด
ริบ
ย
กล้องปริศนาบ่
สลิกตุก
เว้ยไม่อีกแล้วช่องหนึง
เอาที่นอนแล้วคือเสียงดังแห้งนะ
เอา เอา คือยังวันสินอนแหละ
ถ่ายอันรูปไว้นั่นเลยเด้อค่ะถ่ายรูปไว้นั่นเลย
โอเค
ให้เจ้าบ้านเขาไปแน่
อันนี้คืออะไร
เอามาเหลือน้อยแต่สู
ซื้อหนูบ่นี่
ติ๊กสลิปบ่
ที่เหลือน้อยแท้
เลี้ยง
เวลาที่
ดีกว่า
เอ้าอืด
อะไรอ่ะ ฟ้ารักพ่อนะ
อืด
ยัง
อืดมีของใครบ้างเนี่ย
อุ้ย ดูสีมีอายแชโดว์ของเราไหมนะ
เอ มีของนี้ไหมนะ
อืมแก้วอ๋อ นี่ของฝากให้เอมมี่
โอ้
นี่แม่แก้วฝากให้เอมมี่
อ๋อ
มีเออ
นี่ อันนี้ของน้องเอมมี่
แล้วก็มีมีของพี่ปุ๊
นี่แม่แก้วฝากให้เอมมี่ว้ามีของ
เปิดหน้าพี่สกอง
สามพัน
พี่บุ๊ก
ของพี่เปาเนี่ยแหละอันนี้
ปากละ
นี่อันนี้ของหนู
อุ้ยตาย
เอามา
ลูกสาวคนสวยเลยว่ะ
เออ
เอา
เอา
ไปอีกช่องหนึ่ง
ลูกสาวคนสวยกับหูจะบอกว่าเป็นของไผบ่
เอาก็หนูไง
เอาก็จะมีผู้หญิงอยู่ผู้เดียว
หนูสวยไหมล่ะเฮ้ย
เอาบ่แม่นพี่เปาสมบ่
เอากูรอ เอา
ผู้หญิงหนึ่งหนึ่งเดียวแน่
กูไปบ่เป็น กูไม่ได้ตั้งโตวอุ้ยอย่างนะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
นี่อ่ะ วี ขอมีดแน่
ไม่
เอาอย่ามาหยัง
นี่ย่านเป็นสาว
กูจะซื้อผีมาขากันแล้ว
เฮ้ย
เอาได้บ่
ได้
กันไกร
มึงก็เอานิ้วแง่โหลดโอ้
เอาแขวกัดออกแค่แขวมึงเห็นคมอยู่ดอก
ย บอบอเล็บเขาสิหัก
เล็บหนูจะหักไง หนูไปทำมาตั้งหกร้อย
มีกรรไกรเดกรรไกรมันมีเต
จก จกลวดได้ปากกันมาแทงออกนะ
เอากรรไกรซะ
เอาลวดแรก
คนอีหยังเพื่อนนั่น
คือปากไร
เอาคนนี้ยังคือปากแนวนี้
เถอะ
เออแม่
ก่อนเนอะ
คนอย่างคือปากสุรักนุกแท้
ฮะ
ฮะ
เออ
ปากสุรักนุก
สุรักคือว่าปากหมาสั่น
นก
ปากแมวแมวตัวแมวแมว
พี่ เอาคือฮะ เอาบอกนี้ก็บอกตรง
กูกดยิ้ม
อืด
อันนี้คืออะไรหนู
กลัวตอนนี้
อันนี้
รอง
บักมึงคือ
อะไรอ่ะ
พื้น
ส้มแต่สู
Estee Lauder ค่
Essence
เออ
ะ น้องเพิ่งเหนือ
รู้ไหมว่าขวดนี้
โอเวอร์แมน
Estee Lauder ค่ะ
เท่าไหร่
เท่าไหร่
สองร้อยมิลลิลิตร
ที่หลังจีนี่
ฮะ
ซื้อทองเดี๋ยวเครื่องสลึงพุ่นได้นี่
แมน
เท่าใดกะสร้างหยือคือเก่า
ไม่หยือค่ะเศร้าหยือแล้ว เดี๋ยวจะบอกว่าอันนี้ติดทน
เอาเปิดชิ้นต่อไป
ขอ
แฮง
เออ
อนุญาตเด้อ
เฝ้า
เอามันสิ
ผมเหยียบนิ้ว
เปิดแน่น
เบิดเวลาก่อนบ่
บ่รู้จักนำ
อันวิดีโอกูสิเต็มก่อน
นี่ อุ้ย
เฮ้ยเอายาวๆเลยเอายาวๆเลยยาวๆยาวๆยาวไปยาวไปยาวไป อันซ่องนี้เพิ่นตั้งใจตั้งใจผมเหยียบตีนตรงบักโดนกับบ่ปากไหม
บ่เป็นหยังทนได้
จนเขาได้ขยับออกเอง
มันเห็นหุงอยู่บ่จ้าคืออยู่จุดอับ
เอา
เห็นอดีตสว่างเลยของเรานี่
อันนี้อันนี้คือเอามากันไว้แท้นี่
บักปุ่น
ศูนย์บ่ได้เด้นี่
แม่ฮอมาดีแห้งนะคะ
เอาปื๊ดขาบอกว่าคือแตกหมดอกโลกขึ้นจังเปิดนั่นเถอะสู
อย่าท่วงอย่าท่วง
ใส่ใจทุกรายละเอียด กำกับไว้ทุกชิ้น
ขอให้โฟกัสอยู่
ก็ให้โฟกัสกล้องคุณนะโอ้ย
เลย
ขอให้โฟกัสสินค้านี่มันก็ซูมขา
เห็นอยากรูปอยากบาย
อันนี้ก็โอ้ยนี่คือลิปกลอส
คน โอ้
ของอะไร
เอาเปิดต่อไป เปิดต่อไป
เอาอันอันต่อไป
อันของ กอนจักรพันธ์บอก
อันนี้อายแชโดว์อันนี้รองพื้น
ไอเชโดมันคืออย่าง
เอาแค่ตาเมีย
อู้อันที่เขาแซ่ตู้เย็นกินนั่น
อันนี้ก็รองพื้นเหมือนกัน
ไอ้คือยังไอติมนั่นบ่
อันนี้คืออย่างวะ
อืม
อืม
เดี๋ยวเปิดเบิ่งก่อน
อันนั้นอะโวคาโด
เอาค่ะ
ไว้ดีโดซะ
ดีโด
เอาคุยด้วย
หิวหรือเปล่า
ดีโดหรือดิวโดบ่แม่
ควรหิวใช่หรือไม่
เออเออเออ
อีกูนั่งเฝ้าเดี๋ยวว่ามีซื้อกูบ่นอ
ได้
อื
อาจจะเป็นกล่องต่อไป
ม อืม
เอ้ยพี่ปองก็อะไรอยู่ตอนนี้
แก้วขันในกล้องนี่บ่มีของแก้วนี่ไปบุกกินเป็นเบิงเดอร์
เอา
อื
อืม
ม
ก็ลบไปสิครับมี
คือยืนข้ามขาดอะ
ลบไปเลยจ้า
อีกต้องหลายช่อง
บ่
ลบไปเลย
กูทายคือเก่าเพราะว่าแล้ว
น้ำหอม
เซรั่ม
อืมอันนี้เป็นเซรั่ม
อุ๊ยเอสเซรั่มเอามาทดลองเลยไป
ฮะ
เออ
ฮะ
เซรั่ม
ทดลองเลยบอก
เอาอันต่อไป
เอาต่อไปต่อไป
แสดงว่าเมาเหล่าดีเนาะ
สุดท้ายแล้วเบิ่งอยู่พอแล้วซื้อของกูดี
เออ
แคทแคทเปิดซาซาไอหัว
อืม
อันต่อ
ตะไดสามนาที
เอา มันหลายกองยูไอเพีย
อุ้ย
อันนี้คืออย่างนี้
ทุกคนเมื่อกี้ได้สามนาทีพอดีนะ
ความจำเต็ม
มันตาตรงนี้ตอนนี้ตรงทอง
เอาพี่กะลบตัวอันเก่าแม่จงไว้หยังไร
โอ้ อันนี้สั่งมาเอง เอาเอาเอา
กูบอกว่าให้เอาโทรศัพท์กูมาถ่ายก่อน
อันนี้สั่งมาเองนะคะ เนี่ยปลูกผมเอาไปจะปลูกมาเถอะ
ทำไม
เฮ้ย
อื้อหือเอามาให้อายปลูกยักเคิงแหน่
แล้วปลูก
โอเคของไอ้บัง
อุ้ยมันมันเกิดอีนี่เด้นี่
ตัดต่อตัดต่อคลิปตัว
นี่ดี
มันย่อยหน่อยๆนี่
บ่อันนี้คือมันมีผมอยู่แล้วมัน
เกิดอีหลี
เอาอะ
ดำซื่อๆ
มันเกิดอยู่
เอาไม่ให้อายปลูกนะแม่
อ่ะ
อ่า
อุ่นไว้เนาะ
เอาก็มีปัญหาเรื่องผม
แกะ
อุ้ย
ช่องนี้ก็
กล้องของ
อีหยังนี่
หากิน
พี่แก้วนะครับ ส่งมาให้เจ๊
อุ้ย
เออ
ตอนแรกกูก็สิไปอาบน้ำ
แกแน่เนาะ
เอาพี่เปาอันส่งกระบอกแบบนี้คือคุณคุณ
ตอนแรกแล้ววะ สิบทาย
ใส่
นี่
พวกกระบอกนี่แม่นแท้
อุ้ยเอาของของพี่แท้อันนี้
ของกินหรือเปล่า
คินซิ่งหรือเปล่า
ไม่มีชื่อกำกับเลย ถ้าไม่มีชื่อกำกับก็คือ
บอมัน
เออ
ของเรา
มันมีน้ำเบิดแล้ว
น่าจะเป็นคินซิ่งนะผมว่า
หลายแห้ง
ส่งกระบอกนี่แม่นแท้มันบ่แม่
คุณละคนกับถึงสองกล่องสามกล่องเนาะ
อืม อุ้ย ไหนนะ
อีหยังใส่
แกะตัวนั้นให้มันเลี้ยวก่อนแคท
มึงแกนั่นแล้วมึงจะไปหุย
ทีละอย่างทีละอย่าง
นี่คือเกียร์อยากแค่หามีดให้แน่
อันพี่จังนอนอยู่ข้างในใจเย็นๆเด้อว่ามันขลาดพุ่งออกมา
พี่มึงต้องไปไปเอากรรไกรนะ
เออ
ปฏิพากลางวง
เออ เตะประตูออกมาเลย
เอ้ย เกียร์ยาก
เสียงดังบ่ดีว่าดิ
อุ้ยกล้องอะไรนี่แบบเหลืองจัง
เอ้ยอ่ะมีดหน่อย
มันตั้งใจเบิ่งคักแท้พี่น้อง
อุ้ย
ตอนนี้เป็นที่ทำความสะอาดหน้า
เออนะเป็นคินซิ่ง
อ๋อเป็น cleansing อุ้ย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 
มันก็
ใครนะ
มันก็แก่ก็แน่เถาะน้ำหอม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่ยัง
ของใครเนอะ
กุชชี่กุชชี่
ของใคร
ว่าแม่นของกูดอก
ของใครนะ
แต่เป็นปีเป่าแน่นอนเลยเพราะว่า
อุ้ยของนี่แล้วล่ะ
บ่แม่น
เรามักปอาบน้ำ
เอ๊ะ
ของใครนะ
มีซื้อความบ่
เจ๊เปียวครับ
พี่เพียว
ของใครนะของใครนะ
โอ้ยสิได้ลงคลิปและล่ะบัดนี้นะ
ของใครเอ่ย
เออเออนั่นน่ะเอากันนั่นแกนั่นเถอะ
เกี่ยวกูเห็นข้อฟัน
แน่ใจ
เนื้อ
หันกู
น้องเปียว
ปาด
กู
เอ
โอ้
อ
น้องเปียวได้น้ำหอมปุ๊บบอกไง
อันนี้ก็คือ
คือผสมกับคนแท้
ชื่อพี่เปาหรือเปล่าวอแหวน
ของพี่เปียวนะคะ
หยอกหยอก
เอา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 ทุกคนดีใจหน่อย
กูชี้ด้วยนะ
เราจะใกล้พี่เปียวแล้วไม่คุยแล้วทีนี้
เออเย้
เย
ไม่คุยแล้วเย่
ฟ้าพี่น้องในกุชชี่เลิศ
้
แต่ว่าคุยว่าสนอีกต่อ
ว่าสันเอาไป
แบบเลยเดี๋ยวนี้นี้ก่อน
ไปครับพี่น้อง
เนี่ย
เอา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 มาเอามาใส่กล่องนี้ก่อน
ว่าดีดี
อืม
นี่นะคะแม่แก้วบอกว่า
ปอเอียวอเปา
กุ
โอ้ย
พี่เปียว
จี
ฮะ
กุจี
พี่เปียวยังไม่ได้กับเพื่อน พี่ปอพี่จังได้แล้วก็เลยเอานี่มาให้
ปอ
เดี๋ยวน้อง
ปอเอีย
พี่เปียว
ปีมนะ
วเปา
ปอยเปา
เดี๋ยวก็ยังไม่ได้นะ
จบนะ ปอเอียวเปาจบนะ
ปอยเปา
บักพี่เพลงกับกุยให้เก่าเหรอพี่
โอเค
มัน
น้อง
ยัง
อ่านว่า
เอาต่อไป
แล้วพี่
มันอ่านว่าเป่า
ทำพิธีส่งมอบก่อนจะเข้า
อันแคท
ไปเร็วๆถวายสังฆทาน
แคท แต่ว่าของอันของอายหกนาทีแล้วฟ้าวๆเปิดแฮะ
ไปรับมอบเร็วๆหนึ่งสองสาม
เอา อ้าวหนึ่งสองสามขอบคุณครับ
อื
ว่า
ม
เออแต่พูด
จะได้ใกล้พี่เปียวแล้วไม่คุยแล้วทีนี้
ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่แก้วนะครับ
อืม
กุ
เออ
อันนี้
จีนะครับ ได้ของกุจี
อันนี้ก็น่าจะเป็น
แต่ว่ากลับไปเมืองสองอื่น
อันนี้เป็นเซรั่ม
มันไม่หำปลอมจากอันใดสู
ฐานแล้วครับเพราะว่าของผมใส่ AS
โอ้ย
อัพหยังท่านใดๆเลยตอนนี้
อันนี้ อันนี้ก็ล่องพื้นคือกัน
ไปซิปคลิปกับท่านใด
โอ้ยเขาเอามีดมาให้แกแล้วก็แกแน่เถอะอือนั่น
โอ้ลืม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 
โอ้ยโอ้เจ็บใจยันเลย
เออแก
ตรวจนิ้วอยู่ขวางทางบ่เคียมอยู่บัดนี้
แกดีๆนะเออ
อธิบาย
โลหิต โลหิต
เลือดเลือด
โอ้
ว่าจะเล่นเถอะเล็กๆน้อยๆก็ได้
อุ้ยท่านั้นคือหมองคำแท้
เว้ยที่ว่าแหล่ว่าดำกับว่าเถอะ
นี่นะ
อืมเป็นคนถือของหายสู
อันนี้ก็ร่องพื้นอันนี้อันนี้
ผู้เพิ่นขาวคือหลอดไฟ
นี่เป็นคนคิดลบเนาะ
อ่ะ
เป็นผู้นั้นผู้นี้ก็สิว่าถือของเออ
อีอีนี่เป็นคนคิดลมเนาะ
เออ
เห็นอีผู้นั้นผู้นี้ก็ว่าจะถือของ
อันนี้เลี้ยงเกินเกินอยู่นี่
แลอันนี้
เหลืองในกล่องมันเหลือง
ถือของคือกัน
ต้องเจ้าของ
บ่แม่นถือเจ้าหนี้ทวงหนี้ซุมื้อเลยช่วงนี้
ของละพันห้า
อุ้ย
พี่เปียวแล้วอยู่กับไผกับบ่คืออยู่กับพี่เอฟ
โดยเฉพาะค่าเลขมันว่าแม่
นี่
อันนี้จะเป็นอายแชโดว์
เอออันนี้อันนี้อายแชโด ว์อายแชโดว์ของในของอันนั้นนักเก็ตหรือเปล่า
มันคือ
น่าจะใช่
นักเก็ตใช่นักเก็ต
แมนแมน
ของแม็กเก็ต
อุ้ยมันคือ กองเลย
เอากับวิฉันกองเล็กเนาะหนู
แม่บอกว่ามันมินิมินิ
สีน้ำตาล เห็นปะ
ว้าขนาดมินิพกพา
ใส่ อ่าโอ้ย
สำหรับวันที่แต่งหน้าเบาๆ
ไม่มี
ซึ่งไม่มี
ไม่มี
ก็คือมีแต่หนักกับสดเท่านั้น
มีมีมีแต่หนักกับกับไม่แต่ง
ไปเปิดอีกไปเปิดอีกไป
เบิดไปนี่
เหมือนไปอ่ะ
เก้านาทีแล้วโดนแล้วคนขี้คร้าน
อืม
โดนเอาบอก
เบิ่งแล้ว
เดี๋ยวกล้องนึง
บอกว่าสองผมกันไหนบ่ทันได้เปิด
อันนี้กล้องใครอ่ะ
คือสิอัพบ่ได้
อืม
โดนเลย
ไลฟ์สิบเอ็ดนาทีแล้ว
อ๋อ อันนี้สั่งเอง
ไปละครับคลิปนี้
อันนี้เอียงก่อน
หมดแล้ว
บ๊ายบายครับ
เอาบ่ละเต
หมดแล้ว
เชียร์
โอ้ย
ค่ะ
โทษใครอีกแล้วโอ้ยตาย
เอ้าเบิดแล้วครับสวัสดีครับ
โอ้ยสามีละแยกย้ายพี่น้องโอ้
เอาบ่มี บ่มีทองบ่มีหยังสิบ่
เดี๋ยวเนาะ
โอเคค่ะ
แต่ว่าขันมืออน
อิหยังแน่นี่
แต่ว่าขันมืออนข่อยติดต่อ
ขออภัยนะครับ
สำหรับ
มาได้
มื้อนี้
สำหรับอันนี้
มื้อนี้แอดมินไอนะครับผม
ก็ต้องแปลกใจได้อพี่เปา
อันนี้ของพี่ปุ๊กนี่
ไอจักหน่อยนะครับ
นะ
บ่แม่นบ่
อันนี้ก็เป็นอายแชโดว์นะคะ
บ่บ่บ่ อันอันมืออื่นไอ้อาจสิปิดเน็ตปิดเน็ตปิด
สำหรับ
เออ
เปิดเด้อมืออื่น
เอาพี่บอกก็ไม่ได้เหรอ
สำหรับอันนี้ก็
มันสิทนนี่ข้างนี่
โอ้ยบ่บ่
ขอบขอบคุณแม่แก้วมาก
ซื้อให้แล้ว
ๆ เลยนะ
ค่ะ
บ่เขารอบตัวนี้
คะสำหรับเครื่องสำอาง
เพิ่นซื้อให้แล้ว
กูไม่เข้ารอบนะ
ทั้ง
ค่ะ
นี่วันนี้น่ะ
เครื่องลิปเครื่องแบบ
พิมพ์อะไรยังบ่นี่
ของฉันดีออสวอตสวอต
เครื่องรองพื้น
ใส่ใส่ใส่นี
เนี่ย
่
ไม่ได้ของ
มีทั้งลิป
เราไม่เป็นคนจริงจังเนาะ
เพื่อน
กลอสลิปไม่
กับพี่เปาเนาะ
น้องกันเด้อ
กลอส
ซื้อเอง
โอ้ยคอยว่าสิขิงเจ้าแหม่โอ้ย
ลิป matte แล้วก็อายแชโดว์แล้วก็มีของฝากให้เอมี่ด้วยนะคะอันนี้
ที่ไม่เขาจะขิงวันนี้ไงวันนี้เข้ารอบ
อันนี้น่าจะเป็นพาเลตตา
แม่นค่ะเป็น
ไง
พี่เปาขิงคืนไปเลย
palette ตา ก็
ไทย
เอา
คือแบบ
คลิปอยู่ครับว่างั้น
ไปใบมะกรูดบอกไปกินขึ้น
ย่านแต่หนูบ่ได้ใส่ของนี่
ไอ้แคทมันเปิดกล้อง
หนึ่งเจ็ดพันนะ
ทั้งหมดนี่ก็คือซื้อทองได้เป็นบาทเลยเด้อค่ะบ่แม่นบ่เว้าเล่นเว้าหัวเด้เว้าอีหลีซื้อทอง
แม่ฮักส่งมาให้ ตอนแรกว่าสิ
พูด
ได้เป็นบาทอีหลี
นอนอยู่ครับ
จริงจังนี่อันนี้
บอร์เดอร์ได้แต่งกับ
น่าจะใส่ให้น้อง
มัน
ซื้อน้ำหอมมัน ยังตลาดนัดบ่ได้
ฝากไปมาแล้วก็เลยไทย
เอ้า
ร้อยหนึ่งก็ติดกินมาสั่น
แต่ของพี่เปียวกับ
เจ้าน้ำหอมบ่น้ำหอมบ่
ของพี่เปียวกับ
ของคอยดิ
กินขาดแล้ว
เดี๋ยว
อยู่นั่งครบแปดแต่ทั้งคน
พี่เดียนะ
เดี๋ยว เดี๋ยว
พี่ค่ะ
กูมาขี่เดียดกางเกงเท่าเนี้ยเท่า
ขอบคุณโอ๊ย
อ่ะ
ดอยเถอะ
เอาเอามินลงก่อน
ขอบคุณ
ใส่ใส่ละ
ขอบคุณแม่แก้วที่คอย support หนู
อัน
ไป
คือ
มา
ครับ
จะคือเขา
ตลอดนะ
คร
ส้ม
คะ ขอับคุณที่
บ
ไปไป
รักหนูแล้วก็รักเพื่อนๆพี่ๆของหนูด้วยนะคะแล้วก็ฝากพ่อแม่แม่ทุกคนเป็นกำลังใจให้หนูด้วยค่ะ เบิ่งคลิปหนูก็อย่ากดขามโฆษณาด้วยจ้ะเด้
นี่ ผมก็มีคือการน้ำหอมน่ะ
อ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หนูด้วยจ้ะ
นี่
ค่ะ
แท้ละล่ะ
ฝากช่องพี่ๆด้วยนะคะค่ะยังนี่
แลกกัน อันเลือกเอาผู้ละหลอด
โอ้ย น้ำหอมอีหยังมาเกาคือพี่เปียวแท้
อีหยังมาเก่าแท้
น้ำหอมข่อยนี่แหละ
สีนี้กูเป็นนักอื่นมันนี่สัว
เราเป็นคนเนาะเอาไอ้เนาะ
บอเกาคือผู้ถืออยู่หยดนี่
เก่าคือไม่ใช่เปรียว
เอา
อันนี้ใส่ไปนี่หนูไม่ไม่มีอัน
โอ๊ย
อันนั้นบ่นี่
หนู test อันนี้ให้ดูหน่อยอยาก
ว่าใช่
อันนี้เหรอ
ดูใช่ test เลยตอนนี้
อ๋อพี่พี่พี่ที่พี่บอกว่าปากหนูซีดใช่ไหม
น่ากลัวแต่สัว
น่ากลัวหยัง
ใช่
ฟินฟ้ากู
โอเคอัน
อ่า
ได้นี่
นี้ก็จะใช้
เออ
ใช้เลยใช้เลย
อุ้ยมันคือแพงแท้
เว้ยอาบน้ำก่อน
โอ้ย
นิดนึงนิดนึง
ไม่อาบหรอกจะได้
เบิ่งนี่ฉีด
เออ อุ้ย
จะจะได้ไปไอถ่ายคลิปฟิล์มต่อละ
เป็นตะนุ่มแท้
โอ้ยหอมสดชื่น
อุ้ย
หอมมาถอดได้ดอก
จะไปเบิ่งรถป่ะ
เป็นยัง
ถ่ายคลิป
ฟูนติดมือ
ลิปกลอสนี่คือมันเป็นสีใสเหรอ
โอ้ ยก็จะไปอันเบาเรื่อง
สองห้าห้าเจ็ด สองพันยี่สิบสี่
ไอตอน
เนี่ย
เหมือนเหมือนอายุคือ
มันก็จะเป็นสีอยู่แต่มันจะเป็นสีแบบเล็ก
สองพันยี่สิบสี่ใช่ไหมนี่
อ๋อ
โอ้แม่นี่เบอร์โทร
แม่น
ๆอืมไม่เป็นสีบ่
บอกให้ยัง
นิดนึงเป็นสีชมพูหน่อยๆแล้ว
บ่
อันเลย
เออคือจับแต่สัวคือจะแบบอิหยัง
ก็เหลื่อม
อืม
ก็
feel แบบแต่งหน้าหน่อยๆจั่งซี้นะ
กินธรรมชาติ
เอาหอมเลย
นุ่มม
แล้วก็ใส่ลิปกลอส
มันจะ
าก
หอมแล้วเนาะ
มึงกิน เอ้ยมันติดดีติด
หอม
แม่น
ดีโอ้ยยังขึ้นน้ำมันพายเถอะนี่
รีบยังมาเป็นตะกินแท้
อะไรน้ำมันเปรย์
ว้าวน้ำมันพายแขนเพิ่งเอาน้ำมันพายปะแขน
เว้ย
หวี
เว้ย
โอ้ตัวนี้เบิดอายุแล้วล่ะ
เบิดอายุเจ้าก็อย่าเอามาใส่ได้เบิดอายุเจ้าก็เอาทิมในอายเอ้ย
อู้สั่นออกแล้วเป็นแนวนี้เลย
อืม
ฉีดไปนี่ติดแน่นอน
ลองฉีดไม่ยเปรียวมันก็น่าจะเตือน
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้นะคะพอกันไหมในคลิปหน้านะคะ
ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย.